ครีเอตินินหรือ จี เอฟ อาร์ บี ยู เอ็น โซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส หก ค่าไตนะคะที่สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบนะคะโดยเฉพาะโรคไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ค่ะ ค่าแรกที่เราควรทราบนะคะนั่นก็คือค่าครีเอตินินหรือว่าตัว ซี อาร์ นะคะค่านี้ยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะถ้าเกิดว่าเราไปตรวจแล้วนะคะค่าครีเอตินินของผู้ชายไม่ควรเกิน หนึ่งจุดสอง ผู้หญิงไม่ควรเกิน หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราสูงมากกว่านี้ค่ะสูงไป สามจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ สี่จุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะนั่นก็แสดงว่าไตเราเริ่มเสื่อมแล้วนะคะค่าที่สองที่เราควรทราบก็คือค่า จี เอฟ อาร์ นะคะค่านี้ก็ยิ่งมากยิ่งดีนะคะถ้าคนปกติก็จะมากกว่า หนึ่งร้อย แต่ถ้าเกิดว่าไตเราเริ่มเสื่อมแล้ว จี เอฟ อาร์ ก็จะค่อยๆลดลงนะคะและถ้าเกิดว่า จี เอฟ อาร์ ของเรานั้นต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเราก็มีโอกาสที่จะได้รับการฟอกไตล้างไตนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทราบค่านี้ว่าค่า จี เอฟ อาร์ ของเราอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะและค่าที่สามที่ควรทราบนะคะนั่นก็คือค่า บี ยู เอ็น ค่ะหรือว่าค่าบัตรยูเรียไนโตรเจนนะคะค่านี้ปกติควรที่จะอยู่ระหว่าง สิบถึงยี่สิบ ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าไตเราเริ่มเสื่อมแล้วขับของเสียออกได้น้อยลงแล้วนะคะค่า บี ยู เอ็น ก็จะสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะบางคนก็อาจจะสูง ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ บางท่านก็หนึ่งร้อยกว่านะคะค่านี้ยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะควรควบคุมให้อยู่ในช่วง สิบถึงยี่สิบ ค่ะถ้าค่า บี ยู เอ็น ของเราสูงมากๆนะคะเราก็ต้องปรับลดการทานโปรตีนลงค่ะดูได้จากใบตรวจเลือดของเราเลยนะคะเราต้องมาจัดให้เหมาะสมนะคะและอีกสามค่าที่เราควรทราบนั่นก็คือค่าแร่ธาตุนะคะค่าแรกนั่นก็คือโซเดียมค่ะโซเดียมมาจากเครื่องปรุงทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกะปิปลาร้าน้ำปลาซอสซีอิ๊วขาวเครื่องปรุงรสต่างๆนะคะผงปรุงรสผงชูรสผงฟูนะคะซึ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวที่ทำให้มีโซเดียมสูงนะคะรวมไปถึงอาหารแปรรูปอาหารสำเร็จรูปนะคะกลุ่มที่ให้โซเดียมทั้งสิ้นเลยนะคะและแร่ธาตุตัวที่สองที่ควรทราบนะคะนั่นก็คือโพแทสเซียมค่ะโพแทสเซียมมาจากผักผลไม้นะคะเราก็ควรควบคุมปรับให้อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกตินะคะดูว่าตอนนี้ค่าโพแทสเซียมของเรานั้นสูงหรือต่ำนะคะและค่าที่สามที่เราควรทราบนั่นก็คือค่าฟอสฟอรัสค่ะค่าฟอสฟอรัสก็ควรควบคุมให้อยู่ในช่วง สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า นะคะไม่ควรเกินมากกว่านี้ค่ะเราก็ต้องดูค่าเลือดของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราไปพบคุณหมอหรือว่าไปตรวจเองนะคะที่แลบเอกชนหรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านก็ขอหกค่าเลือดสำคัญนี้กลับมาด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราไตระยะที่เท่าไหร่ค่าเลือดของเราเป็นยังไงค่าของเสียเป็นยังไงนะคะค่าโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกติหรือไม่นะคะเราจะได้ปรับเลือกทานอาหารได้อย่างถูกต้องค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ทราบค่าเลือดของเรานะคะเราก็จะอดอาหารทุกอย่างนะคะทำให้คนไข้นั้นน้ำหนักลดลงได้อย่างต่อเนื่องผอมแห้งไม่มีแรงกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการคุมอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไตคือการทานในปริมาณที่เหมาะสมกับคนไข้เหมาะกับระยะไตนะคะไม่ใช่การอดอาหารนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราทราบค่าเลือดเราจะได้ควบคุมได้อย่างถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ที่ ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่ เฟซบุ๊ก กินดีไตดีชีวีมีสุข บายคุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินีค่ะ